I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ศูนย์จำหน่าย soundbar และ home theater เพชรเอ็ดผู้จำหน่ายเครื่องเสียงคุณภาพสูง แต่ราคาถูก มีให้เลือกหลายรุ่น นักดูหนังฟังเพลง เล่นเกมไม่ควรพลาด สินค้าทุกชิ้นราคาย่อมเยา พร้อมรับประกันคุณภาพ มีให้เลือกทั้งลำโพง 5.1 และ 3.1 หรือจะเป็น soundbar ทุกรุ่นเน้นให้เสียงเบสหนัก แน่นทรงพลัง กลางแหลมใสไพเราะ ซื้อผ่าน Lazada Shopee สะดวกปลอดภัย มั่นใจได้ของชัวร์เข้าไปเลือกซื้อกันได้ตามลิงก์ที่แปะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ The Kop เฮเจอร์เก้นคล็อปประกาศลั่นตั้งเป้าพาลิเวอร์พูลโกย 97 แต้มเพื่อคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ให้ได้ ประกาศก้องให้โลกได้รู้เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกำลังที่จะพาทีมออกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อและตอบคำถามผู้สื่อข่าว โดยในบางช่วงบางตอนในการให้สัมภาษณ์ก็ได้มีผู้สื่อข่าวยิงคำถามไปว่า คุณตั้งเป้าที่จะเก็บให้ได้ 99 คะแนนเพื่อคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ได้อีกครั้งในฤดูกาลนี้หรือไม่ โดยทางเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ตอบคำถามนักข่าวในเรื่องนี้ว่า ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากที่ลิเวอร์พูลจะเก็บได้ถึง 99 คะแนนในฤดูกาลนี้ นั่นเพราะทีมของเรานั้นแทบไม่มีผู้เล่นเสริมทัพใดๆเลยเข้ามาสู่ทีม ซึ่งมันต่างจากเชลซีและแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ต่างทุ่มเงินซื้อนักเตะใหม่ทีมละไม่ต่ำกว่า 100 ล้านปอนด์แต่ผมก็ยังเชื่อมั่นว่าศักยภาพของนักเตะภายในทีมของเราในเวลานี้ มีดีพอที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ได้ ผมยังคงเป็นคนมองโลกในแง่ดีว่าเราคงไม่สามารถเก็บได้ 99 คะแนนเหมือนช่วง 3 ฤดูกาลก่อนหน้านี้อย่างแน่นอน แต่ถ้าหากเป็น 97 คะแนนแล้วก็ ผมก็ยังคงเชื่อมั่นว่าเรายังมีดีพอและมีโอกาสที่จะทำมันได้ และในฤดูกาลนี้ที่เรากำลังทำผลงานได้ดี และยังไม่แพ้ใครในลีก นั่นมันย่อมทำให้หลาย ๆ ฝ่าย มองว่าเราอาจจะมีโอกาสที่ดีที่จะกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งในฤดูกาลนี้ ซึ่งแน่นอนว่าตัวผมเองหวังที่จะให้ลิเวอร์พูลเดินไปถึงยังจุดนั้นนะครับ แต่เราก็ต้องฝ่าฟันกับทุกทีมและเก็บชัยชนะให้ได้อย่างต่อเนื่อง ดังนั้น 97 คะแนนในฤดูกาลนี้ผมเชื่อว่าเป็นคะแนนที่มากเพียงพอแล้วที่จะทำให้ทีมทีมนั้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ และผมมองว่าทีมของเราจะทำมันได้สำเร็จอีกครั้ง ตอนนี้ผมมองว่าทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีคือ 2 ทีมที่แย่งชิงแชมป์กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ พวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่ง มีนักเตะระดับโลกภายในทีมมากมาย รวมไปถึงมีผู้จัดการทีมที่เก่งๆมากๆ และพรีเมียร์ลีกก็คือลีกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ดังนั้นหากลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งแล้วก็พวกเราจำเป็นจะต้องทำผลงานให้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในฤดูกาล 2009-2010 ที่เราเคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนั้นนักเตะของทีมเราไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลยและทุกคนต่างก็อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมซึ่งมันก็ทำให้เราสามารถเอาชนะคู่แข่งได้เกมแล้วเกมเล่าแต่ฤดูกาลนี้มันแตกต่างออกไปเรามีผู้เล่นบาดเจ็บหลายคน แต่โชคดีนะครับที่ไม่ใช่อาการบาดเจ็บที่รุนแรงและถ้ามีใครพักยาวทั้งฤดูกาลเหมือนกับฤดูกาลที่แล้วตอนนี้ผมวาดฝันให้ลูกทีมทุกคนว่าพวกเขาจะต้องเก็บชัยชนะให้ได้แบบเกมต่อเกม โดยไม่ต้องไปพะวงว่าเป้าหมายของเราจะต้องทำให้ได้กี่ลูกหรือกี่คะแนนในฤดูกาลนี้และถ้าหากเอาชนะคู่แข่งไปเรื่อยๆเราจะเห็นเองนะครับว่าในช่วงท้ายฤดูกาลนั้นเราจะอยู่ในตำแหน่งไหนและผมก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะเก็บได้ถึง97คะแนนก็จะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างแน่นอนเจอร์เก้นคล็อปกล่าวทิ้งท้ายอเล็ก อ็อกซ์เลด แชมเบอร์เลนส่งสัญญาณถึงเจอร์เก้นคล็อปว่าเขาพร้อมแล้วเป็นกำลังสำคัญให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้หลังจากที่ตำแหน่งกองกลางตัวหลักภายในทีมบาดเจ็บหลายหลากอเล็ก อ็อกซ์เลด แชมเบอร์เลนครับกองกลางพ่อลูกอ่อนของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาประกาศชัดเจนแล้วว่าตัวของเขานั้นกำลังจะกลับมาอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีครั้งหนึ่งแล้วหลังจากที่ในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไปได้ 2-0 นั้นตัวของอเล็ก อ็อกซ์เลด แชมเบอร์เลนได้รับคำชื่นชมจากแฟนบอลลิเวอร์พูลและผู้สื่อข่าวเป็นอย่างมากว่าทำผลงานได้ดีในเกมนัดนี้และการเล่นในแดนกลางของอเล็ก อ็อกซ์เลด แชมเบอร์เลนนั้นก็มีความแข็งแกร่งและเอาชนะคู่แข่งได้ตลอดทั้งเกมการแข่งขันในนัดนั้นนะครับ โดยล่าสุดนะครับทางอเล็ก อ็อกซ์เลด แชมเบอร์เลนก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์สโมสรลิเวอร์พูล .com โดยระบุว่าตอนนี้ตัวของเขานั้นกำลังรู้สึกว่ากำลังกลับเข้าสู่ฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากที่หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาได้ตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมาและตอนนี้ตัวเขานั้นกำลังทำผลงานได้ดีกับทีมขึ้นเรื่อยๆและเชื่อว่าตัวเขาคนเดิมกำลังจะกลับมาอีกครั้ง ผมยอมรับว่าก่อนหน้านี้ตัวผมเองต้องพบกับความยากลำบากในการเล่นฟุตบอลเป็นอย่างมากหลังจากได้รับอาการบาดเจ็บที่รุนแรงแทบไม่ลงสนามเลยในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาแต่ก็ถือได้ว่าโชคดีที่ผมสามารถผ่านมันมาได้ผมยอมรับว่าผมเคยมีความคิดที่จะเลิกเล่นฟุตบอลและไม่อยากสู้กับอาการบาดเจ็บอีกต่อไปแล้วแต่สโมสรแห่งนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าผมเป็นหนี้บุญคุณของพวกเขาเป็นอย่างมากเพราะขนาดผมได้รับบาดเจ็บหนักพวกเขาก็ยังยื่นสัญญาช่วงใหม่ให้กับผมเพื่อเพิ่มเติมในช่วงเวลาที่ขาดหายไปที่ผมไม่สามารถช่วยเหลือทีมได้ดังนั้นผมจึงกลับมาคิดใหม่และตั้งเป้าทำทุกอย่างเพื่อกลับมาตอบแทนสโมสรแห่งนี้ให้ได้อีกครั้ง โดยอเล็ก อ็อกซ์เลด แชมเบอร์เลนกล่าวต่อไปว่าคุณดูสิผู้เล่นอย่างผมแทบจะหมดอนาคตกับสโมสรแห่งนี้ตอนนี้ผมสามารถกลับมาเล่นฟุตบอลได้อีกครั้งโดยไม่มีการบาดเจ็บผมกำลังสนุกสนานกับช่วงเวลาของผมกับลิเวอร์พูลในตอนนี้เป็นอย่างมากและผมก็ได้บอกกับบอสไปแล้วว่าผมพร้อมเป็นอย่างมากสำหรับการช่วยเหลือทีมในฤดูกาลนี้อย่างต่อเนื่องในอีกหลายๆฤดูกาลตอนนี้ผมกำลังกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งแล้วที่เหลือก็แค่เพิ่มความเฉียบคมในการเล่นเข้าไปอีกเล็กน้อย โดยผมมองว่าการกลับคืนสู่ฟอร์มการเล่นที่ดีของผมอีกครั้งในเวลานี้มันคือการกลับมาที่ถูกที่ถูกเวลานั่นเพราะในตอนนี้ผู้เล่นกองกลางภายในทีมได้รับบาดเจ็บหลายคนและผมก็พร้อมที่จะรับใช้ทีมไม่ว่าจะในตำแหน่งไหนก็ตามบริเวณกลางสนามและตอนนี้ผมมีอายุ 28 ปีแล้วและเชื่อได้ว่าผมกำลังเข้าใกล้ช่วงพีคของอาชีพการค้าแข้งและผมอาจจะระเบิดฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้และเป็นส่วนหนึ่งของทีมในการพาทีมคว้าแชมป์รายการใดรายการหนึ่งในฤดูกาลนี้ตอนนี้ผมยืนยันว่าผมกลับมาแล้วและทุกคนจะได้เห็นอเล็ก อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนคนเดิมเร็วๆนี้อย่างแน่นอนอเล็ก อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนกล่าวทิ้งท้าย เจอร์เก้นคล็อปออกมายืนยันรอบที่100ว่าแอนดี้โรเบอร์สันยังคงเป็นแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในสายตาของเขาเจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกำลังถูกแฟนบอลและนักข่าวจำนวนมากกดดันให้ส่งคอสตาส ซิมิกัสลงสนามแทนที่แอนดี้โรเบอร์สันให้มากกว่านี้หลังจากที่ผ่านมาในช่วงก่อนนั้นดูเหมือนว่าซิมิกัสได้กลายเป็นนักเตะที่ทำผลงานได้ดีกว่าโรเบอร์สันไปเป็นที่รู้แล้วในฤดูกาลนี้โดยตามรายงานล่าสุดระบุว่าเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวในงานแถลงข่าวพร้อมทั้งยืนยันหนักแน่นนะครับเป็นรอบที่100ว่าตัวของเขานั้นยังคงไว้วางใจให้แอนดี้โรเบอร์สันเป็นแบ็กซ้ายตัวจริงภายในทีมของเขาต่อไปนั่นเพราะผลงานที่ผ่านมาโรเบอร์สันนั้นไม่มีใครสามารถทดแทนได้แม้ว่าในฤดูกาลนี้โรโบอาจจะทำผลงานในสนามด้วยการแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมแทบไม่ได้เลยแต่ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องมีเขาลงสนามต่อไปเพราะการเล่นเกมรุกและเกมรับในเวลาเดียวกันนั้นยังคงเป็นจุดเด่นที่ผมไว้ใจให้โรเบอร์สันทำหน้าที่นี้ต่อไปนะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นมีหลายคนได้สอบถามผมมาว่าผมควรที่จะ drop แอนดี้โรเบอร์สันเป็นตัวสำรองและทดลองส่งคอสตาส ซิมิกัสลงเล่นเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็กซ้ายดูไหม เพราะณตอนนี้ดูเหมือนว่าซิมิกัสจะทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจเมื่อได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามซึ่งผมเองก็ตอบกลับไปว่าใช่ผมเห็นด้วยกับพวกคุณนั่นแหละที่คิดว่าซิมิกัสกำลังทำผลงานได้ดีและยอดเยี่ยมแต่ตอนนี้ผมรู้ดีว่าซิมิกัสนั้นเข้าใกล้โรเบอร์สันเป็นอย่างมากและเขาสามารถทดแทนโรเบอร์สันได้อย่างสมบูรณ์แบบดังนั้นภายในตำแหน่งแบ็กซ้ายของทีมในเวลานี้คือในตำแหน่งที่ผมไว้ใจมากที่สุดว่ามีการสลับสับเปลี่ยนกันลงเล่นแล้วความสามารถของทีมนั้นจะไม่มีทาง drop ลงไปอย่างแน่นอนแต่ที่ในนั้นผมก็ยังคงมีความเชื่อมั่นในตัวของโรเบอร์สันมากกว่าเพราะเขาคือแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในโลกดังนั้นมันจึงไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ผมจะไป drop นักเตะที่ดีที่สุดในโลกให้เป็นตัวสำรองต่อให้ในฤดูกาลนี้เขาจะไม่อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีก็ตามทีและก่อนหน้านี้ก็มีคนเคยกล่าวเอาไว้ว่าการที่ลิเวอร์พูลซื้อตัวแอนดี้โรเบอร์สันมาจากเฮาส์ซิตี้ในราคาเพียงแค่8ล้านปอนด์นั้นคือการเซ็นสัญญาแห่งทศวรรษของลิเวอร์พูลซึ่งผมก็เห็นด้วยกับคำพูดนี้และดีใจที่นักเตะที่ผมซื้อเข้ามาสู่ทีมรายนี้สามารถก้าวขึ้นมาเป็นแบ็กซ้ายเบอร์หนึ่งของโลกได้แบบไม่มีใครคาดคิด ตอนนี้ตัวผมเองไม่จำเป็นจะต้องรีบส่งคอสตาส ซิมิกัสลงเป็นตัวจริงเพราะเขาอายุยังน้อยและมีอนาคตที่สดใสกับลิเวอร์พูลและการที่ทีมมีนักเตะฝีเท้าใกล้เคียงกันนั้นมันก็ย่อมมีการพัฒนาที่พวกเขาทั้งสองคนให้เก่งยิ่งขึ้นไปกว่านี้อีกดังนั้นผมยืนยันว่าแอนดี้โรเบอร์สันจะยังคงเป็นแบ็กซ้ายตัวจริงของทีมลิเวอร์พูลต่อไป และซิมิกาสก็ยังคงเป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลจะขาดไปไม่ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับ
Down into your love, I would love to drown. I need this.